สวัสดีค่ะทุกคนหาทำวันนี้เป็นสิ่งที่เรา list มาแล้วเราก็อยากจะทำของเราเองนะไม่ได้มีใคร request นั่นก็คือสร้างบ้านจากรูปบ้านค่ะ <laughs> คือได้ยินไม่ผิดแล้วคุณผู้ชมรูปบ้านแบบว่าตอนเด็กๆที่เราชอบสร้างกันน่ะแบบว่าไม่ใช่อย่างนี้ไม่ใช่อย่างนี้นี่เลือกปุ่มห้องมานะคะเป็นรูปแบบว่าสร้างจากรูปบ้านนะคุณผู้ชมบ้านที่เป็นบ้านแบบเนี้ยเป็นตัวบ้านแล้วก็มีสามเหลี่ยมของความเป็นหลังคาที่หลังคาบ้านจะเป็นแบบเนี้ยค่ะนึกออกกันไหมคะเป็นเหมือนแบบว่าภาพวาดในวัยเยาว์ของพวกเราทุกคนแต่ทีนี้เราจะทำยังไงให้มันดูเป็นรูปบ้านที่เป็นบ้านบ้านบ้านมันต้องควรจะต้องมีวาดรูปหลังคาแล้วก็ประตูหน้าต่างหน่อยไหม เอาสิเอาสิขอใหญ่ขึ้นอีกนิดดีเพราะว่าหรือว่าแค่นี้ก็พอคุณผู้ชม <laughs> ใจเนี่ยอยากจะให้ใหญ่ขึ้นแต่ก็ถ้าใหญ่ขึ้นมันจะไม่ไหวเอาเราจะวาดรูปยังไงดีอะใช้ half walls เหรออาตีเป็น half walls ไปก่อนก็แล้วกันนะคะบ้านที่ดีก็ควรจะมีประตูเข้าบ้านตรงไหนคือตรงกลางค่ะตรงนี้นะคะประตูอยู่ประมาณนี้ ยกระดับบ้านได้ด้วยให้เท่ากันได้หมดเลย ใครมันขยันหนาทำจังเลยฉันนะสิฉันนะสินี่มีหลังคามีประตูแล้วก็ต้องมีอะไรคุณผู้ชมมีหน้าต่างค่ะ อยู่ตรงนี้2อันแบบนี้เอ้ยเหมือน Minecraft บ้านแบบว่าสีเหลืองไหมมีพื้นสีเหลืองไหมคะ color yellow นี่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 สีบ้านโอ้โหเหลืองเกินเอ้ยอาจจะเป็นอันนี้ได้อยู่เป็นเหมือนแบบว่าลายขวางของบ้านเสร็จปุ๊บเนี่ยเป็นไงหน้าต่างมันก็ต้องใส่อะคุณผู้ชม Crystal Clear จำได้อยู่นะว่ามันชื่อเนี้ยที่อยู่ใน Living Island อะ Island Living Living Island อะไรก่อนเราก็จะเลือกแผ่นนี้นะคะมาแปะไว้2ด้านเพราะว่าทำไมมันเป็นหน้าต่างของบ้านส่วนประตูหรือประตูหรือประตูสิประตูเอาสีน้ำตาลธรรมดาก็แล้วกันเนาะเป็นบ้านแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะสีน้ำตาลเข้มๆแล้วก็มีสีเหลืองมาตัดบ้านแบบว่า homey homey หลังคาก็ต้องเป็น tiles นะต้องเป็นพื้น tiles เพื่อที่ว่าเขาเรียกว่าอะไรอะน้ำมันจะได้แบบว่าไม่ไหลไงคุณผู้ชมไม่ไหลลงมาหรือว่าจะเป็นพื้นหินไปเลยหลังคาเป็นพื้น tile สีดำแบบนี้ไม่เอาแบบนี้ก็แล้วกันหลังจากนั้นหลังคามันควรจะต้องยื่นขึ้นมาแบบนี้ไหมประมาณนี้ไหมให้มันเต็มๆไปแบบนี้ ตรงนี้ก็ยื่นได้นะคิดว่าทุกคนขึ้นมาเท่ากันให้หมดก็ได้นะคะยกเว้นหน้าต่างก็บอก ยกเว้นหน้าต่างกับประตูที่ดูหยุ่มลงไปอย่างเงี้ยคุณผู้ชมดูมีมิติลี้ลับนี่แล้วเราก็ไม่ใช่พื้นสิจะเอาผนังไม่ใช่เอ้า เดี๋ยวนะอันนี้มันก็ผนังไม่ใช่หรอคุณมีเลือกผนังอยู่ปะเอ้าไม่ได้เลือกผนัง <laughs> เลือกพื้นอยู่แล้วก็ไปตีกับเกมกันนึกว่าเลือกผนังไว้แล้วนี่โครงของบ้านเราก็จะใส่ตัวนี้โครงของบ้านอะไรก่อนเอาเป็นว่าส่วนนี้นะคะเราก็จะใส่เป็นสีเหลืองเข้าไปแล้วเดี๋ยวเราจะมาตัดเส้นคุณผู้ชมหลังจากที่เราร่างแบบบ้านของเรานะคะนี่คือการวาดรูปนะคะนี่คือ skill วาดรูปของคุณ MHEEMEE เราก็จะต้องตัดเส้นด้วยสีดำเนอะเพียงเท่านี้เราก็จะได้บ้านที่เป็นรูปบ้านแล้วนะคะ ด้านข้างๆตรงนี้เราก็จะทำให้มันกลืนกินกันนะคะด้วยการใส่สีเหลืองแบบนี้มันมีอีกพีซหนึ่งป่ะโอ้ตัวนี้ดีให้มันแบบว่าเข้ากับหลังคาหน่อยอย่างนั้นเราขอเปลี่ยนในไส้ตรงนี้ด้วยนะคะใช่ใช่ใช่แบบนี้เลยหลังคาเนี่ยก็จะต้องเป็นสีดำใช่ปะซึ่งจำได้อยู่นะว่ามันมีไทส์ที่เข้ากันสีดำน่าจะใช่ตัวนี้ใช่ใช่ใช่นี่เลยค่ะว้าวนี่ก็คือบ้านของคุณ MHEEMEE นะคะ <laughs> ตลกว่ะตลกว่ะคุณผู้ชมจริงๆบ้านเราอ่ะจะต้องมีพุ่มไม้อยู่ตรงนี้ด้วยใช่ปะขอเติมหน่อยนะคะอุ๊ยเราทำเป็นแบบว่าพุ่มไม้ห้อยลงไปแบบนี้ก็ได้นะโอ้ เนี่ยก็เลือกอันใหญ่ๆหน่อยแล้วก็ให้มันติดอยู่สองข้างทางแบบนี้แล้วก็ติดอยู่ข้างนี้แบบนี้อย่างนี้ใช่เป็นพุ่มไม้หน้าบ้านค่ะ ด้านบนตรงนี้ก็ต้องใส่ด้วยนะคะไม่งั้นมันจะไม่เนียนเราก็ใส่วางไว้ให้แบบนี้สองข้างโอ้เป็นบ้านที่ได้รับการตกแต่งมาเป็นอย่างดีอันนี้ก็เอาขึ้นไปปิดขอบค่ะปิดขอบสวยค่ะ <laughs> อยากให้มีดอกไม้แบบว่าขึ้นไปอย่างเงี้ยคุณผู้ชมไม่เป็นดอกไม้ขึ้นไปเอ๊ะพรมมีหรือเปล่า มีคุณผู้ชมนี่ไงนี่ไงพรมดอกไม้อุ้ย เฮ้ย เฮ้ยคุณผู้ชมน่ารักปะ <laughs> ดอกเหลืองบ้างดอกม่วงบ้างดอกชมพูบ้างดอกน้ำเงินบ้างดอกฟ้าบ้างให้มันคละคลายคละคลึงกันไปเฮ้ยบ้านของคุณMHEEMEE so cute เพียงเท่านี้เราก็จบคลิปได้แล้วนะคะสวัสดีค่ะไม่ใช่สิการล้อเล่นค่ะเราจะมาสร้างบ้านจริงๆแบบว่าอยู่อาศัยได้จริงๆด้วยเราต้องเลือกประตูที่มันเนียนๆหน่อยนะแบบว่าให้เขาไม่รู้ว่าเฮ้ยเข้าบ้านทางไหนทางด้านบนโรยตัวลงไปหรือเปล่าหรือทางด้านนี้ใช่เราต้องทำทุกอย่างให้เนียนนะคะหลังจากเข้าบ้านไปแล้วนั้นก็มีลูกตาอยู่ในบ้านด้วยนะ และนี่คือ floor plan ของบ้านเรานะคะเราก็จะแบ่งครึ่งหนึ่งเนี่ยให้มันเป็นห้องต่างๆแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งเป็นโซน living space นะคะคุณผู้ชมเราก็จะมีการที่เดินเข้ามาแล้วก็อาจจะเป็น living room ตรงนี้เนาะแล้วโซนนี้ก็อาจจะเป็นโซนทำครัวโซนกินข้าวแล้วก็ประตูออกไปทางหลังบ้านนะคะส่วนโซนนี้ก็จะเป็นห้องทำงานหรือเปล่าแล้วก็มีห้องน้ำส่วนรวมมี master ห้องหนึ่งแล้วก็มี ensuite bathroom อีกห้องหนึ่งไปเราไปแต่งบ้านกันเถอะพื้นที่ใช้เนี่ยเราอยากจะใช้พื้นแบบว่าสีน้ำตาลเข้มเลยอะแล้วก็ไม่อยากจะใช้เป็นพื้นไม้ที่แบบว่าไม้จ๋าอันนี้มันก็ยังดูแบบว่ามีความเขาเรียกว่าอะไรคุณผู้ชมดูคล้ายๆพื้นไทส์อยู่ซึ่งคุณมีคิดว่าจะใช้ตัวนี้นะคะสีน้ำตาลเข้มของ Eco Lifestyle นะไปเป็นตามส่วนเมนหลักของบ้านต่างๆก็แปะลงไปห้องน้ำเนี่ยคิดไม่ออกนะคะขออนุญาตแปะไว้ก่อนแล้วก็ wallpaper ด้านในบ้านขอใช้เลือกใช้จากของ Eco Lifestyle ด้วยเพราะว่าเราชอบมันมากเลยก็จะใช้เป็นไม้ตัวนี้นะคะสีอ่อนๆเนาะให้มันแบบว่าตัดกับพื้นนิดนึงตัดทำไมก็ไม่รู้นะคะไม่มีอะไรรู้ทั้งนั้นเลยว่าทำสิ่งนี้เพื่ออะไรเพื่อใคร เราค่อยๆ ไล่ทำกันไปทีละห้องเนอะขอเริ่มจาก living space ก่อนเลยหน้าต่างเนี่ยเราไม่สนใจนะคะว่าติดแล้วมันจะสวยขนาดไหนหรือว่าหน้าตาที่ออกมามันจะเป็นอย่างไรแต่เราก็แค่ติดไว้ให้มีก็บอกแต่ก่อนที่จะติดหน้าต่างได้ เราควรจะมีเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ นานาก่อน เช่นทีวีติดผนังอันนี้สักอันหนึ่ง อยากจะใช้ตู้ตัวนี้เนาะจากของอะไรนะ Industrial Loft นะคะ เพราะว่ามันก็น่ารักอะคุณผู้ชม แล้วตอนที่เรามีแพ็คนี้ใหม่ๆ เราก็ชอบเขามากๆเลยนะคะ หน้าต่างเนี่ยก็คิดว่าจะใช้เป็นของ Eco Lifestyle เช่นกัน แต่เราอาจจะแปะไว้โซนบริเวณนี้ นั่นแหละถือนั่นแหละ ก็ชอบแต่แกคนเดียว โซฟาก็จะเล่นเป็นของอันเนี้ยคุณผู้ชมเขาชื่ออะไรนะIndustrial Loft หรือเปล่า แต่คุณเมียอยากได้โซฟาสีเหลืองๆอะดิ ไม่มีเหลืองไม่เป็นไร เอาสีเขียวไปก็ได้นะคะ เพราะว่ามันก็เป็นคู่สี <laughs> ที่น่าจะอยู่ด้วยกันได้ไหมนะ เดี๋ยวพรมเหลืองก็แล้วกัน <laughs> ไม่รู้จะสวยหรือเปล่าคุณผู้ชมเล่นเล่นแบบว่าเอามันนะคะ มีเก้าอี้สักหนึ่งหยุ่มตรงนี้ แล้วก็ฝั่งนี้อีกหยุ่มหนึ่งฝั่งนี้อีกหยุ่มหนึ่งให้มันสเปะสปะไปนะคะ เราแต่งบ้านแบบว่าคนสเปะสปะสไตล์นี่ คนเยอะไหมไม่รู้ คนที่อยู่ที่นี่เป็นใคร ไม่รู้ ไม่รู้ดังนั้น แต่ที่รู้คือตัวนี้น่ารักมากขอหยิบออกมาไว้ก่อนเลยนะคะ อาจจะมาไว้แต่งบ้านโซนนี้ อยากใช้ต้นนี้มากเลยอะรู้สึกว่ามันแบบว่ายิ่งใหญ่แล้วก็ไปแพ็คที่เราเพิ่งถอยมาไม่ได้ถอยมาเร็วๆนี้นะคะ ถอยมาสักพักแล้วอะแต่แทบไม่ได้ใช้เลยเนาะอุ๊ยมันเป็นต้นไม้นอกบ้านหรอว้าแย่จุงเลยอะอดใช้เลย เพราะว่าสีมันตกอะคุณผู้ชมพอวางไปแล้วมันก็เลยไม่สวย แต่ถ้าตัวเนี้ยแล้วก็อะสวยแต่ทำไม ถึงไม่แยกเซตมาให้ ไม่เข้าใจ อย่าให้ใบไม้มันกินเข้าไปใน ผนังของบ้านเราก็เป็นพอนะคะ ตรงกลางเนี่ยใส่เป็น coffee table ไว้ให้พวกเขา ก็ใช้เป็นตัวที่มันมีกระจกกระแจเป็น top เนาะโต๊ะข้างๆ เราก็ใช้เป็นแบบว่าเหล็กๆหน่อยก็ละกัน เพราะว่ามันดูเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคุณผู้ชม มันก็ดูแบบ loft อะ loft ปะ <laughs> มั่วพูดมั่วพูดซั่วคุณผู้ชมอย่าถือสาเลยนะคะพอดีว่าอยากทำก็เท่านั้นเอง หลังจากที่เราแต่งโซนห้องรับแขกเสร็จนะคะคุณผู้ชมมันก็จะออกมาประมาณนี้เลย ก็มีการใส่ผ้าม่านแล้วก็ตกแต่งโต๊ะนี้ไปนิดหน่อยเท่านั้นเองเนาะทางด้าน foyer ตรงเนี้ยก็คือแบบว่าที่เหลือเยอะมากใช่ปะแต่เราก็อยากจะทำให้มันดูแบบว่า flow flow เข้าไปอะเนาะสู่ห้องหับต่างๆ ก็เลยคิดว่าจะเลือก coat rack นะคะ เอามาวางไว้ทางด้านหน้าห้องทำงานตรงนี้เราก็จะมีตัวแบบว่าเนี่ยเป็นหมวกอะไรไว้ห้อยนะคะ เผื่อแบบว่าหยิบก่อนออกไปจากบ้าน มีเทอร์โมสแตทไว้1อันทางด้านนี้ เข้าบ้านมาก็มีพรมไว้เช็ดเท้าสักผืนหนึ่งนะคะโซนหน้าบ้านตรงนี้มันก็ยังดูโล่งมากๆอยู่เลยเนาะแปลว่าเราอาจจะขยายตรงนี้ออกมาได้อีกนิดนึงก็ expand เขาออกมานะคะโซน living room มันก็จะได้ดูใหญ่ขึ้นด้วย ทีเนี้ยเราจะชอบมี console table ใช่ไหมคะ ทางด้านตรงนั้นนะมันใส่อะไรไม่ได้แล้วเราก็จะเอามาวางไว้ด้านหลังโซฟาตรงนี้แทน เราจะใช้เป็นของ Eco Lifestyle ตัวนี้ก็แล้วกันนะคะ อยากจะเอามาต่อเป็น2 piece แบบนี้ ถ้า2 piece แบบนี้มันจะดูแน่นไปไหมนะคุณมีว่าแน่นไปนิดนึงอ่ะอาจจะมีแค่ piece เดียวตรงนี้ก็พอ มีดอกไม้แห้งสักอันนึงเนาะประดับไว้เอาสักด้านนี้ก็น่าจะโอเคนะคะเพราะว่ามันด้านนี้มันดูโล่งๆอยู่มันจะได้หนักมาด้านนี้แล้วก็มันมีตะกร้าผ้าที่ดู cozy โคใจเนาะของ Cottage Living ก็อาจจะเอามาแอบซ่อนไว้ทางด้านนี้แต่ทีเนี้ยเราก็จะกินพื้นที่หน่อยเพราะพื้นที่มันเหลือเยอะเนาะก็ทำเขาเป็นเฉียงๆแล้วก็ลากเขาออกมาแค่นี้เองนะคะมันก็จะได้ดูรกขึ้นมาบนโต๊ะนี้ก็จะตกแต่งไปด้วยเศษเงินนะคะพวกใบเสร็จต่างๆโซนหน้าบ้านก็คิดว่าอันเนี้ยก็พอแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวหน้าห้องพวกนี้อาจจะหาภาพถ่ายมาแขวนไว้ก็จะมีภาพถ่ายแขวนไว้ตรงนี้1กลุ่มใช่ป่ะแล้วก็มุมเนี้ยมันเป็นมุมที่แบบว่าเล็กๆเราก็อาจจะเอาต้นไม้ต้นที่แบบว่า slim ซิมเซอร์สุดๆไปเลยก็เอามาซ่อนไว้ตรงนี้นะคะพื้นที่มันก็จะถูกเติมเต็มขึ้นไปแล้วโซน แล้วกันเลยทีเดียว <laughs> โซนเนี้ยเราจะทำให้เป็นห้องครัวนะคะแบบว่ายาวๆสับๆเลยแต่ไม่รู้จะยาวได้ถึงไหนที่มันจะโอเค อยากจะใช้เป็นตัวนี้มากๆเลยนะคะเป็นสีน้ำตาลแล้วก็เอามาวางไว้แบบนี้ upper cabinet นะเพราะว่ามันมีตู้อ่ะคุณผู้ชมแล้วมันทำให้มันดูโล่งขึ้นเดี๋ยวเราขอแปะไว้ก่อน1อันนะคะแล้วก็ตรงข้างๆเขาเนี่ยเราจะทำเป็นที่ชงกาแฟเพราะฉะนั้นเราก็ควรจะเอาเคาน์เตอร์ที่มันเข้าคู่กันแบบนี้นะคะมาแล้วก็ตรงเนี้ยเรา plan ว่าจะเป็นตู้เย็นใช่ไหมคะเราก็วางลงไปตรงนี้ก็อาจจะเป็นเคาน์เตอร์ทำกับข้าวที่ล้างจานอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็เอา piece สุดท้ายนะคะเป็น piece เข้ามุมเพราะว่า piece นี้มันโค้งก็อาจจะเป็นแบบนี้ก็เป็นไปได้แล้วก็ตรงข้ามกับตู้เย็นเนี่ยเราก็อยากจะใส่ให้มันเป็นเคาน์เตอร์ธรรมดาไม่ใช่เคาน์เตอร์ island นะคุณผู้ชมเป็นเคาน์เตอร์ธรรมดาที่จะไว้ทำกับข้าวก็ใส่เข้าไปหันหลังแบบนี้นะคะสัก3กลุ่มส่วนทางด้านโต๊ะกินข้าวเนี่ยเราอยากจะเอามาต่อเป็นแบบว่าต่อกับเคาน์เตอร์ตรงนี้เลยไม่รู้คิดออกกันหรือเปล่านะแบบนี้นะคะคุณผู้ชมต่อแบบว่าต่อเข้าไปแบบนี้เลยแต่อาจจะต้องหาโต๊ะที่มันเป็นเหลี่ยมดีๆหน่อยอย่างเช่นโต๊ะกระจกตัวเนี้ยคุณผู้ชมเราก็ซ่อนขาเข้าไปนะคะแล้วก็ให้มันแพลมออกมาแค่อีก2ขาก็พอเลือกสีให้มันเข้ากันเข้ากันเก้าอี้นั่งกินข้าวเราก็จะเลือกเป็นตัวนี้เนาะของ Get Together นะคะมันยังมีแบบว่าไว้ความเป็นสีเหลืองๆอยู่อะแล้วมันก็เขาเรียกว่าอะไรอะดึงแบบว่าดึงสีของตัวบ้านเข้ามาตรงนี้ด้วยนะคะก็โอเคประมาณนี้ layout เดี๋ยวเรามาแต่งห้องครัวกันตู้เย็นก็เอาแบบว่าเข้าเซตกันไปเลยสีเหมือนกันหมดเลยค่ะด้านบนเราก็จะใส่เป็นตู้นะคะ upper cabinet แบบนี้เรียงตัวกันไป ห้องครัวก็คือแบบว่าใหญ่ใหญ่สุดๆไปเลยซึ่งคุณมีว่าเคาน์เตอร์มันเยอะไปมากเลยเราอาจจะทุบออกไปนิดนึงนี่เอาออกไปอีกอันนึงใช่อย่างน้อยมันก็ยังเหลือพื้นที่ให้ได้ทำอะไรบ้างใช่แค่นี้ห้องครัวแบบว่าจิ๋วจิ๋วจิ๋วหลิวก็น่าจะเพียงพอแล้วเนาะเพราะว่าเราเนี่ยได้คิดไว้ในหัวแล้วนะคะเราจะมีที่ทำกับข้าวก็คือไว้ตรงนี้เลยที่ล้างจานเนี่ยเราก็เอาไว้ด้านนี้เดี๋ยวขอเปลี่ยนก๊อกน้ำหน่อยให้มันแบบว่าสีดำขึ้นมาใช่ก๊อกน้ำอยู่ตรงนู้นใช่ไหมคะแล้วก็จะมีที่ชงกาแฟ ยัดเข้าไปอยู่ในรูนี้ก็จะเหลือเคาน์เตอร์ถึง3อันนะคะให้ทำกับข้าวด้วยกันซึ่ง2อันเนี่ยใช้ทำกับข้าวได้เพราะฉะนั้นเราจะมาแต่งเคาน์เตอร์ตัวนี้ก็มันเป็นเคาน์เตอร์เล็กๆอะเนาะแต่งอะไรก็อาจจะไม่ได้มากมายก็คงใส่เป็นต้นไม้ละกันค่ะเป็นต้นนี้นะคะวางเข้าไปแต่ทีเนี้ยตำแหน่งมันก็คือแบบว่ากลาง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 แล้วก็อาจจะแบบว่าใช้ skill ทักษะความอดทนของเราเลื่อนมันเข้ามาอยู่ข้างในมากขึ้นมากขึ้นหรือเปล่าไม่รู้แต่ที่รู้ๆคือต้องขยับเข้ามาข้างในอีกนิดนึงมันถึงจะดูแบบว่าใช่นั่นแหละดูโอเค พรมยาวๆสาวได้สาวเอานะคะเราก็ใส่ไว้ให้เขาทำครัวบริเวณนี้เดี๋ยวเราจะมาติดฮูดให้แน่นอนแต่ทีเนี้ยถ้าติดไปแล้วเนี่ยมันจะแบบว่ารกสายตามากๆเลยเพราะฉะนั้นคุณมีขอมาแต่งโซนนั่งกินข้าวตรงนี้ก่อนนะคะก็อาจจะต้องมีการจัดดอกไม้บนโต๊ะหน่อยป้า มีแจกันดอกไม้อันนึงนี่แล้วก็เซตนี้นะคะเกลือพริกไทยแล้วก็กระดาษทิชชู่ใช่แล้วก็ลากเขาออกมานะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันไม่เป็นไปดังฝันเลยในการจัดวางอะไรแบบนี้เราก็จะต้องจัดวางมันด้วยตัวของเราเองเช่นนี้แล้วเราก็ยัดโต๊ะเข้ากลับเข้าไปแบบนี้เพียงเท่านี้เราก็จะได้เหมือนเดิมแต่ตรงกลางหรือเปล่านั้นก็ไม่รู้นะคะ <laughs> กลางแล้วค่ะกลางแล้วค่ะหลังจากที่เราได้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างแล้วเนี่ยห้องครัวเราชอบให้มันเป็นแบบว่ามีหน้าต่างคุณผู้ชมก็อาจจะให้หายใจหายคอกันเนอะเป็นประมาณตรงนี้เดี๋ยวนะขอเหยียบมาอีกอันนึงแบบนี้แล้วกันนะคะผ้าม่านก็คือแบบว่าก๊อปมาเลยไม่ต้องคิดอะไรเลยด้านหลังบ้านตรงเนี้ยอยากจะทำเป็นแบบว่า slide door ให้ออกไปทางด้านหลังบ้านแต่ในส่วนหลังบ้านเราก็ไม่ได้แต่งอะไรเยอะนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าเราอยากแค่จะแบบว่าแต่งบ้านในรูปแบบนี้เท่านั้นน่ะเราไม่ได้อยากจะ challenge ชาใจอะไรไปมากกว่านี้เราอาจจะเลือกเป็นประตูตัวนี้แล้วก็เปลี่ยนสีให้มันมีความดำขมึงขึงขังขึ้นมาหน่อยเพราะว่าหลังคาเราสีดำใช่ปะต้นไม้ที่มีเป็นเซตนะคะของ Jungle Adventure คุณได้อันตรธานมาอยู่ตรงนี้ใช่มันจะเติมพื้นที่เป็นอย่างดีมากเลยเรายังขาดขยะในห้องครัวนะคะเราก็มาเลือกแล้วก็ขยะเนี่ยอยากจะใช้เป็นขยะอันนี้ไปเลยแต่ว่าขยะเงาๆอันนี้มันก็เข้าอ่ะเอาขยะเงาๆมาแปะไว้ตรงนี้ดีกว่าแล้วเราก็หา apron นะคะหรือว่าผ้าที่กันเลอะเวลาเราทำครัวเนาะพิมพ์ไปเลยเพราะว่าหาไม่เคยเจอเลยเลือกสีที่อยากได้แล้วแขวนมันไว้ตรงนี้ไฟนี่ก่อญาติเลยนะ Industrial Loft เนี่ยมันต้องเอ้ยไฟเหลืองไฟสีเหลืองเอาไฟสีเหลืองไปเลยเดี๋ยวนะคะไฟไปกินกับหลังคาหรือเปล่าไฟไปกินกับหลังคาค่ะแปลว่าตรงนี้ไฟอาจจะต้อง เยอะมาหน่อยตรงนี้กินกันหรือเปล่าไม่กินค่ะเพราะตรงนี้เดี๋ยวเราจะใส่ฮูดให้เขาอยู่แล้วฮูดที่มันมีไฟฮูดอะไรเอ่ยมีไฟออกมาก็คือฮูดตัวนี้นะสิอีอีอูอูจูกาจูกาลุนขอฮูดแลกกับไฟเธอหน่อยฮูดจะกินไปกับหลังคาไหมฮูดก็คือเฮ้ยฮูดไม่กินไปกับหลังคาจูกาจูกาลุนมิวมิว perfect ยัดไส้ไฟในครัวให้กับพวกเขาก่อนนะคะเพราะว่าอุ๊ยแล้วไฟแบบว่าไฟแพลมออกมาด้วยอะแปลว่าไฟอันเนี้ยไม่ยัดเรายัดแค่โซนห้องครัวตรงนี้พอคุณผู้ชมเพราะว่าไม่งั้นอะมืดตื้อๆทำไมมันมืดตื้อๆมืดตื้อๆทำไมมันมืดไปหมดโอเคเพียงเท่านี้โซน living space ใดๆเอ่ยก็สำเร็จเสร็จสิ้นโต๊ะทำงานแบบแว่ แบบว่าอยู่ฝั่งไหนดีครับ อยู่ฝั่งนี้ละกัน เพราะว่ามันพิงกับอันนี้แล้วมันช่างสวยเหลือเกิน มีคอมพิวเตอร์ค่ะ คอมพิวเตอร์อยากได้แบบว่าไฮเทคจอกว้างๆอันนี้เลยสีขาวๆมีปะใช่ นี่เลยอุ๊ยติมเมอร์หรอติมเมอร์อยู่ในบ้านหลังนี้หรอกัดฟันทำไมทำไมฉันต้องกัดฟัน ใช่ เอาเก้าอี้เลื่อนได้ให้มันเลื่อนเล่นเลื่อนไปเลื่อนมาเล่นนะคะ ด้านหลังตรงนี้อยากจะให้มันดูแบบว่า love เอย love ใจนะคะ เราก็ใส่เข้าไปแบบนี้ มีแค่นี้หรอ love เอย love ใจเอ้ย มีต้นไม้ที่ตะโกนคำว่า love ตะโกนคำว่าอะไรนะคะ ตะโกนคำว่า love แล้วเป็นsnap ด้านบนมันยากมากเหรอคะ ถ้ามันยากมากไม่เป็นไร Dream Home Decorator จะช่วยเรานะคะ เราก็จะเอาต้นไม้นี้ไปวางไว้บนนั้น เลื่อนโต๊ะอันนั้นออกไปแล้วก็เลื่อนต้นไม้อันนี้เอียงเขานิดนึงเพื่อความกิ๊บเก๋จูเรกาแล้วก็เลื่อนโต๊ะกลับเข้ามาเพียงเท่านี้เราก็จะได้ความ loft ขึ้นมานิดหนึ่ง อยากจะมีต้นไม้ที่ห้อยลงมาจากฟากฟ้าแต่เจ้าช่างยาวเหลือเกินแล้วก็ย่อขนาดเขานะคะ กด bracket key เนาะหรือว่าตัวบอใบไม้กับลอลิงบนคีย์บอร์ดนะคะ เราก็ยัดเข้าไปตรงที่เราอยากจะให้เขาอยู่อย่างเช่นตรงนี้ แต่ทีเนี้ยอยากได้ใบที่มันเขียวดีๆหน่อยอะเขียวๆแบบนี้ไปเลย ด้านล่างก็ใส่กระถางต้นไม้ไว้ให้อีกอันหนึ่งเนาะเป็นบ้านที่แบบว่ามีแต่ต้นไม้ค่ะ แผงอันนี้อาจจะขยับไปทางด้านนี้แล้วกันเนาะเพราะว่าคุณ MHEEMEE อยากจะมีตู้หนังสือด้วยนะสิ อุ๊ยเราต้องเลือกอะระหว่างแผงตกแต่งกับตู้หนังสือสวยๆของมอสกิโนอะซึ่งหวยออกที่มอสกิโนนะคะเพราะว่ามันช่างสวยเหลือเกิน ยัดไส้ตู้หนังสือด้วยหนังสืออีกทีนะคะ ส่วนทางด้านล่างเนี่ยอาจจะเป็นโคมไฟ เพราะว่าพอไฟมันอยู่เยอะๆแล้วว่าคุณผู้ชมมันดูแบบว่าเป็นคนมีประกายขึ้นมา มันสวยก็เท่านั้นเองไม่ได้มีอะไรนะคะคุณผู้ชมก็พูดให้มันดูเยอะไปก็เท่านั้นนะห้องทำงานจะเอาอะไรมากมายไปกว่านี้ก็คิดว่าพอแล้วนะคะ ใส่พรมให้เขาก่อน อยากได้พรมที่มันดูนุ่มๆพรมเหลืองไปเลยป้าเชื่อมโยงพื้นที่กันนะวอลเปเปอร์ก็คือใช้อันเดียวกันไปเลยป้าอุ๊ยอยากเปลี่ยนวอลเปเปอร์ในห้องครัวจังเลย ลืมไปเลยว่าเรามีวอลเปเปอร์ที่มันมีของ Eco Lifestyle อันหนึ่งอะคุณผู้ชม อันนี้ค่ะที่มันจะดูเป็นแบบว่า iron เป็น iron อะ Iron Man ไม่ใช่ละ Iron Man อะไรคะนี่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 อันนี้เป็นสีน้ำเงินโอ้ย หรือว่าสีเขียวสวยกว่า <gasps> สีน้ำเงินดีกว่าคุณผู้ชมน้ำเงินมันก็ได้ทั้งเหลืองทั้งเขียวมาผสมกันใช่ปะเฮ้ยเฮ้ยสวยสวยสวยไฟห้องทำงานต้องขออนุญาตนะคะ เอามาใช้ภาค Eco Lifestyle ตัวนี้แทน เพราะว่าเราจะใช้ไฟใหญ่ๆ อันนั้นหลายอันก็ไม่ว่าให้ ต่อไปเราจะทำ Master Bedroom ห้องนอนนะคะ เราจะใช้เป็น wallpaper ตัวนี้เนอะให้มาดูcozy โคใจนะคะ from the earth itself โอเค ต่อไปเราก็จะเลือกเตียงกัน เราอยากใช้เตียง loft เราอยากใช้แพ็คอะไรนะ industrial loft แพ็คอะไรนะคะอ๋อ industrial loft <laughs> <laughs> มันมีสีเหลืองนี่ไงคุณผู้ชมมันน่ารักอะเราก็จะยัดเข้าไปแบบนี้นิดนึงให้มันดูใกล้ๆกับฝั่งนั้นหน่อยไม่ก็อาจจะแบบว่าสกูตเขาออกมาตรงนี้นะคะแล้วก็โต๊ะหัวเตียงเนี่ยเขาก็มีของเขาแล้วก็ใช้เป็นสีของเขาไปเลยเขามีตู้เสื้อผ้าด้วยนะแพ็คเนี้ยนี่ไงแล้วก็อยู่แบบว่าอยู่พอดีเลยอะตรงเนี้ยอยู่ได้อุ๊ยมันจะทะลุไปอีกห้องหนึ่งป้าถ้าอย่างนี้มันกำลังสวยเลยอะอุ๊ยหัวทะลุอ๋อหัวสูงอ๋อเข้ามาหน่อยเข้ามาหน่อยประมาณนี้ทะลุป้าเธอก็ยังทะลุอยู่อีกเหรออุ๊ยเธอทำไมเธอหัวสูงจังเลยอะไม่เป็นไรงั้นเธอมาอยู่มุมนี้นะแล้วเดี๋ยวฉันเนี่ยจะเลื่อนประตูห้องน้ำมาประมาณนี้เธอออกมาตรงนี้หน่อยก็ได้ใช่ประตูห้องน้ำซิมมันจะได้อย่างน้อยก็เดินเข้าไปได้ตู้ใหญ่ใหญ่มากตู้คือแบบว่าทำไมต้องใหญ่ขนาดนี้ฉันไม่เข้าใจเราก็จะเลือกกระจกนะคะสีดำๆนี้เป็นแบบว่าวัตถุดิบแบบว่าเงาเงา metal iron ดิบๆแข็งแกร่งแบบว่าดูดานไม่เกรงใจใครปลายเตียงที่ฉันรอเธอสิ้นสุดก็หมดตรงนี้เราจะหารูปภาพอะไรมาติดนะคะเป็นงาน artwork เฮ้ยเราว่าเราไม่ใช้ artwork ดีกว่าเราไปใช้ตัว sculpture ดีกว่าเราต้องไปในหมวดไหนนะไปในหมวดห้องครัวแล้วก็ตัวแปะผนังอันนี้นะคะเดี๋ยวเรามาหาอะไรที่มันเจ๋งๆเอามาไว้ในห้องนอนกันเนี่ยอย่างเช่นอย่างเงี้ยคุณผู้ชมมันตลากอะมันแบบว่ามันดูดีดูตลากอะก็แปะประมาณนี้ให้มันตรงกับเตียงนะคะส่วนทางด้านนี้ก็อาจจะเป็นอะไรคะนึกอะไรไม่ออกใส่อะไรคะไม่ใช่ต้นไม้นะคะเราจะใส่โคมไฟ โคมไฟที่เราอยากใช้เราอยากใช้ตัวนี้ของอะไรนะ growing together เพราะว่ามันใหม่ค่ะแค่นั้นเลยค่ะเราเห่อแล้วมันก็ดูแบบว่าวัตถุดิบเป็น iron โอ้เนี่ยแล้วพอห้องอ่ะมันไม่มีรูปภาพหรือว่าต้นไม้อะคุณผู้ชมห้องมันจะดูแบบว่าเฉาไปเลยอ่ะเดี๋ยวนะขอติดไฟก่อนติดไฟไปแล้วนะคะก็ผลที่ออกก็คือมืดมากอ่ะฉันต้องซ่อน saucer light ไว้ในทุกห้องรำไปแต่พอมันไม่มีต้นไม้ใดๆอ่ะเห็นป่ะว่าห้องมันจะแบบว่ามันแข็งเกินไปอ่ะมันแบบว่ามันไม่ lively มันไม่สดชื่นนะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อยากจะหาต้นไม้นิดๆหน่อยๆนะคะเอามาไว้ในห้องนอนของเราซึ่งก็อาจจะใช้เป็นต้นเนี้ยมาอยู่ทางด้านหน้าห้องน้ำฝั่งนี้แล้วก็อันนี้ก็ขยับขยับมาใช่อาจจะประมาณนี้อย่างน้อยก็ยังมีความเขียวขจีใดๆเอ่ยเข้ามาบ้างไฟอะไรที่มันจะดูแบบว่า lofty หน่อยอ่ะอันนี้ป้าแกก็ดู loft อยู่นะเพื่อนเคยบอกป้าเพื่อนที่เป็นโคมไฟด้วยกัน พูดไปเรื่อยแล้วว่าหาพรมให้กับห้องนี้กันนะคะพรมในแพ็คเขาก็มีนะเป็นพรมที่นุ่มฟูเราก็อาจจะเลือกเป็นสีครีมย่อขนาดลงสักขนาดหนึ่งก็กำลังสวยเลยใช่ใช่ใช่สวยเลยค่ะผ้าม่านได้โปรดช่วยเหมือนกันทางบ้านเลยเพราะว่ามันเป็นผ้าม่านที่สวยมากๆจากของ Desert Lux Kit นะคะก็เอามาต่อกันแบบนี้เป็นแบบว่าลักกะปิดลักกะเปิดทีเนี้ยอาจจะต้องนำซิมมา play test ว่ะเพราะว่ามีจุดที่เราไม่มั่นใจอย่างเช่นในห้องนอนเราเนี้ยมันเดินเข้ามานอน ฝั่งนั้นได้มือไล่แล้วก็จะเดินเข้าห้องน้ำได้หรือเปล่าอันนี้คือจุดเสี่ยงนะคะแล้วก็คอมพิวเตอร์ตู้หนังสือใช้ได้แน่นอน living room นี่ใช้ได้แน่นอนโต๊ะกินข้าวเนี่ยมี2ตัวเนี่ยที่ไม่มั่นใจว่าจะใช้ได้ไหมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะนำซิมมา play test กันต่อไปก็เป็นห้องน้ำพื้น tiles ที่ใช้นะคะเราก็จะเป็นใช้ตัวเดียวกับแบบว่าด้านบนด้านหลังคาของบ้านเราเลยนะซึ่งเป็นตัวนี้เดี๋ยวขอทำห้องน้ำแบบว่าทีเดียว2ห้องไปเลยก็แล้วกันนะคะห้องน้ำเราไม่อยากทำให้มันแน่นจนเกินไปเนาะเราเลือกตัวนี้นะคะจากของอะไรอะ Fitness Stuff Pack เนาะมันดูแบบว่ามันดูดุดันไม่เกรงใจใครดีแล้วก็ไปหากระจกที่มันอาจจะเข้าคู่กันเป็นของ High School Years ไหมแต่ชอบตัวเนี้ยมากกว่าของ Vintage Glamour ใช่ปะจำชื่อแพ็คไม่ได้ <laughs> จำชื่อไม่ได้แต่พอแปะลงไปมันเป็นเต็มตัวแล้วมันอยู่ในเฟรมตรงเนี้ยแล้วเดี๋ยวเราเอาไฟเอาไฟมาแปะเลยจะได้เห็นภาพกันนี่ไฟตัวนี้คุณผู้ชมมันมากับของอะไรนะ Growing Together เนี่ยแปะไว้สองข้างคุณผู้ชมหลัวหลัวสลัวสลัวสเลสโลขอตีเทปหน่อยนะคะเพราะว่าเราอยากจะตัดตรงนี้ใช่ไหมคะเราก็ยกแพลตฟอร์มขึ้นมา1 2 3 4 5หลังจากนั้นเราก็ทุบรั้วอันนี้ทิ้งนะคะแล้วก็ใส่สีให้แพลตฟอร์มเนาะซึ่งอยากจะได้เป็น tiles แบบนี้ ไปเลือกชักโครกนะเราจะได้ให้มานั่งชิงช่องกันตรงนี้ชักโครกของ Fitness Stuff Pack ก็มีเหมือนกันนะคะซึ่งมันก็ดูน่ารักใช่ย่อยเลยส่วนทางด้านบนเนี่ยเราอาจจะวางเป็นแบบว่ากระดาษทิชชู่ sunscreen ทิชชู่ก็หลายม้วนหน่อยวางเข้าไปแบบนี้มีเครื่องประทินโฉมนิดๆหน่อยๆแล้วก็มีทิชชู่เช็ดตูดที่ เฉียงเฉียงมากมาเฉียงทางนี้มามาอยู่ทางนี้มาแล้วเราก็จะเลือกที่อาบน้ำนะคะเป็นของ Eco Lifestyle อีกแล้วครับท่านเราจะเอามาวางไว้โซนนี้นะคุณผู้ชมให้เขาได้นั่งอาบน้ำนั่งอาบน้ำอะไรนอนอาบน้ำไปตรงนี้แล้วก็โซนนี้ก็จะต้องเป็นโซนที่มีแบบว่ายืนอาบน้ำแล้วก็อาจจะให้เข้ามาอาบน้ำด้านในแบบนี้นะคะส่วนข้างๆตู้ตรงนี้ก็หาอะไรก็ได้มาใส่อย่างเช่นว่าตะกร้าผ้าตกแต่งตรงนี้แล้วหนึ่ง แล้วก็มีอะไรอ่ะสบู่ที่ขัดตัวนะคะเอาไว้ทางด้านไหนดีเอาไว้กับด้านนี้ก็แล้วกันนี่มีผ้าเช็ดมือเช็ดใหญ่เช็ดเล็กก็แขวนไว้ตรงนั้นแล้วก็มีผ้าเช็ดตัวที่มาจาก Bathroom Clutter Kit ใช่ผ้าเช็ดตัวสีดำไม่เอาสีขาวสีขาวก็ยังจะกดสีครีมเอามาแปะไว้โซนนี้คือไม่รู้ว่ามันจะใช้การได้หรือเปล่านะอันนี้อาจจะต้องขยับมาฝั่งนี้นิดนึงแล้วก็ผ้าเช็ดตัวขยับมาแบบว่าตรงนี้หน่อยอันนี้ขยับเข้าไปแบบว่าสุดๆเลยได้ไหมอ่ะเดี๋ยวเราว่าต้องให้ซิมมา play test จริงๆแล้วขออนุญาตนะคะ copy ห้องน้ำทุกอย่างไปไว้อีกห้องหนึ่งแป๊บเดียวและนี่ก็คือห้องน้ำที่เรา copy มานะคะก็ไม่มีอะไร copy มาเหมือนกันเลยแล้วก็ติดไฟให้กับบ้านนี้เขาเดี๋ยวขอตกแต่ง landscape เราต้องตกแต่งป่ะเพราะว่าเราอยากได้ภาพปกแค่นี้เองอะคุณผู้ชม ทำยังไงดีนะหรือว่าตรงนี้เราจะทำเป็นฟุ้งๆเหมือนมีควันเฮ้ยความคิดดีมาก MHEEMEE เราจะมาเลือกนะคะก้อนกรวดที่มีลักษณะเหมือนควันแล้วก็ทำให้มันฟุ้งที่สุดเลยหลังจากนั้นเราก็ต้องให้มันเข้มๆในบ้านใช่ปะแล้วก็ค่อยๆให้มันฟุ้งมานอกบ้านเราก็จะทำอย่างนี้นะคะ นี่ฟุ้งแล้วฟุ้งแล้วนี่ฟุ้งขึ้นไปคุณผู้ชมเป็นปล่องควันนะคะ <laughs> นี่เอาแบบนี้เลยชอบมากเลยขอไปเอาซิมมา play test แป๊บนึงค่ะซิมที่เราจะนำมา play test นะคะไม่ใช่ซิมที่คุณมีสร้างแต่เป็นซิมที่คนดูสร้างให้ MHEEMEE โดยที่ ใช่ค่ะเขาเคยเห็นหน้าเราแบบ AI ค่ะเขาก็เลยเอาเราไปสร้างในนี้นะคะคุณ CCY ฮินาโกะนั่นเองคุณเป็นผู้ถูกเลือกนะคะลงมาเลยค่ะโอ้โหนี่สร้างบ้านแพงมากเลยเหรอบ้านที่เป็นรูปบ้านนี่มัน 40,000 เลยเหรอ Free Real Estate on อย่าลงไปเลยมาถึงแล้วค่ะแล้วก็คือแบบว่าต้นไม้ลอยมากมันไม่ลอยนะคะมันติดอยู่กับหลังคานะคะอุ๊ย <laughs> สร้างก็แอบเหมือนอยู่จริงๆMHEEMEEจะแก้มแบบว่าตุ้ยกว่านี้นิดนึงเนาะมาเรามา play test จุดเสี่ยงกันไหนดูสิว่าเก้าอี้ตัวนี้เข้าไปนั่งได้หมือไรโอ๊ยลืมใส่ <laughs> ก่อนที่จะ play test จุดเสี่ยงใส่ของให้ครบก่อนคุณมิเราจะต้องมีตู้ไปรษณีย์อยู่หน้าบ้านละหนึ่งสรุปก็คือยังสร้างไม่เสร็จค่ะแล้วหลังบ้านของเรานะคะก็ควรจะมีขยะอีกสักหนึ่งกลุ่มหน้าบ้านก็คือแบบว่า terrain paint แบบเบาๆพอนะแค่นี้พอนะเพราะว่าเดี๋ยวถ่ายรูปปกไม่สวย <laughs> อยากได้บ้านแบบนั้นเลยเดี๋ยวต้องไปเอาตู้ไปรษณีย์ออกไม่เป็นไร งั้นก็อัพลงบ้านก่อนละกันแล้วค่อยเอาตู้ไปรษณีย์ออกอ่ะพูดคนเดียวค่ะอันนี้คิดอยู่นะคะเป็นความคิดของMHEEMEEที่ทุกคนได้ยินนะคะเอ้ยนั่งได้หรอแล้วตรงนี้นั่งได้ปะเจ๊อันนี้MHEEMEesimร่างโคลนนะคะไม่ใช่ตัวจริงนะคะน่าจะแปลกๆหน่อยถ้านั่งตัวนี้ได้ก็อีกตัวก็คือก็ต้องนั่งได้คุณผู้ชมตรงไหนนะที่น่ากลัวอีกห้องน้ำอันนี้ใช้ได้อยู่แล้ว เตียงด้านนี้ใช่ไหมคะเดี๋ยวให้คุณเขามา relax หน่อยสิเขาเดินเข้าไปในซองน้อยๆแล้วเขาก็นั่งลงบนเตียงเฮ้ยนั่งได้ว่ะปะจีหน่อยสิจีได้ไหม คุณผู้ชม <laughs> เขาแกล้งMHEEMEEเขาตั้งให้MHEEMEEยืนฉี่ <laughs> แรงมากเลยนะคุณซี่แล้วคุณซี่ต้องรู้แน่เลยว่าMHEEMEEต้องเอามาเล่นน่ะคุณซี่คุณแรงมากเลยนะไปอาบน้ำไม่ต้องออกไปไหนดังนั้นเดินไปอาบน้ำMHEEMEEอาบน้ำได้นะคะจุดเสี่ยงทุกจุดใช้การได้แปลว่าบ้านหลังนี้ functional ทางบ้านเลยเอาเป็นว่าคลิปนี้ขอจบลงเพียงที่เท่านี้นะคะจบลงที่MHEEMEesimยืนชิงช่อง <laughs> สุดยอดเลยอ่ะขอบคุณคุณ CCY มากนะคะที่สร้างซิมMHEEMEEแล้วก็ขอบคุณคนดูทุกท่านที่ติดตามกันเสมอมาเป็นกำลังใจดีๆให้กันตลอดขอบคุณมากๆจริงๆค่ะถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ถ้าใช่กด love sugar sugar ลูนกด subscribe ทีเดียวพอนะพอถ้าส่งดีเธอจะไม่เจอฉันนะอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อติดตามวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ